สวัสดีครับเพื่อนๆ หลายๆ คนนะครับ คลิปนี้ผมจะพามาเบิ่งนาข้าวนะครับ นาข้าวหลายๆ คนเฮ็ด หลายคนเฮ็ดอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ละคนนะครับบ่เหมือนกันนะครับ ในนาข้าวนะครับ นาข้าวที่ผมพามาชมนี่คือ ต้นกล้าลาวนี่ปักดำจะเป็นกล้าอ่อนนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ตามปกตินี่ ต้องเอากล้าแก่ๆ นะครับ ปักดำมันจั่งดี พู้นครับ กล้าแก่เขียวๆ พู้นนะครับ เห็นบ่ครับ นี่ปักดำพร้อมกัน เบิ่งโลดครับ เขียว อันนี้เป็นกล้าอ่อนนะครับ ข้อเสียกล้าอ่อนมีหลายครับ แต่ว่าข้อดีของกล้าอ่อนคือว่า ถ้ามันติดแล้ว เฮาเอาปุ๋ยมาใส่แตกกอไวเด้อพี่น้อง มีแต่กอบักใหญ่นะครับ นี่ข้อดีครับ แต่ข้อเสียก็เฮาได้นำสามครับ สามหลายนะครับ ตายห่างนะครับ ปริมาณนี้นะครับ พอใส่ปุ๋ยแล้วครับ นี่ครับ เอาปุ๋ยมาหล่อใส่ ใส่ห่างๆ เด้อพี่น้อง อย่าใส่หลาย กำหว่าน หว่านห่างๆ ให้มันทั่วนะครับ คันผู้ใดมีเครื่องพ่นนี่ยิ่งดีเลยครับ กับปริมาณถือให้พ่นกระจายนะครับ นี่ครับ ฝนตกครับ ฝนตกช่วงนี้ครับ ตอนบ่าย คลิปนี้นะครับ ในเวลา 6 โมงกว่าๆ นะพี่น้อง ตะวันตกดินนี่ครับ พามาเบิ่งในนาข้าวนะครับ หลายๆ คนนะครับเฮ็ดนา นานี่ นาทำนานะครับ ทำนาแบบใดนะครับ ให้มีประสิทธิภาพ สมกับเฮาลงทุนนะครับ ได้ลงทุนก็อยากได้กำไรหลายนะพี่น้อง หวังนำการขายข้าวนะครับ หลักๆ ก็คือขายข้าวแหละครับ ให้มันได้กำไร แต่ว่าผมแนะนำเนี่ยได้กำไรดีก็ คันใส่ปุ๋ยให้ทันนะครับ อย่าใส่หลาย คันพอใส่ปุ๋ยก็ใส่เลยครับ ใส่ห่างๆ เด้อพี่น้องครับ ใส่หลายก็ได้อยู่แล้วครับ แต่ว่ามันเปลืองปุ๋ย เฮาเปลืองเงินนะครับ เปลืองเงินซื้อ หลักๆ คือเงินนะครับ เงินซื้อปุ๋ยนะครับ นี่ครับ เขียดจะนาฮ้องครับ ยามแลง นี่ครับ ของผมนะครับ ข้าวผมก็เพิ่งปักดำนะครับ อันนี้ข้าวญาติพี่น้องนะครับ ลาวปักดำก่อนผมนะครับ อาจจะขึ้นก่อนเขียวก่อนนะครับ คันเราใส่ปุ๋ยนะครับ ผมจะมาอัปเดตให้เบิ่ง เราใส่ปุ๋ย โอ้ งามนะครับ อันนี้เป็นข้าวใหญ่ข้าวเหนียวนะครับ ข้าว กข นะครับ บ่แม่นข้าวกลางนะครับ นาลาวเป็นนางามเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ข้าวงาม ลาวเฮ็ดนาได้ข้าวหลายเด้อครับ ลาวเฮ็ดแต่ข้าวนาปีครับ ใกล้คลองก็จริงครับ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดข้าวนาปังนะครับ เฮ็ดแต่ข้าวนาปี คือผมเนี่ยครับ ใกล้คลองก็จริง แต่ว่าผมเฮ็ดแต่ข้าวนาปีครับ นาปังผมเฮ็ดครับ นาแล้ง หรือว่านาแล้งนะครับ บ่เฮ็ดนะครับ เฮ็ดแต่พอกินก็พอพี่น้องเอ้ย สำหรับความคิดของผมนะครับ ผมบ่มักการที่ทำนาปานใดนะครับ ทำนาเป็นการที่สิ้นเปลืองหลายๆ อย่างนะครับ เฮ็ดแต่พอกิน พอได้ให้ไก่ให้สัตว์เลี้ยงของเฮาก็พอนะครับ สำหรับความคิดของผมนะครับ ผมบ่ชอบปานใดนะครับ การทำนา แต่ว่าผมก็มีประสบการณ์กับการทำนานะครับ เพราะว่าเป็นลูกชาวนานะครับ ผมเลยมาถ่ายทอดประสบการณ์ให้ทุกๆ คนเบิ่งนะครับ รับฟังรับชมนะครับ นี่ครับ ประสบการณ์จริงนะครับ ที่ผมมาลงคลิปเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับ นี่ครับ น้ำหลายครับช่วงนี้นะครับ ฝนตกดีนะครับ ตกบ่โดนครับ แต่ว่ามันตกแรงตกหนักนะครับ ทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ พี่น้องหลายๆ คนนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ